อืม ที่นะครับ ปั่นดินไว้นะครับ เตรียมปลูก ข้าวโพดนะครับ อันนี้จะลงข้าวโพดนะครับ ประมาณ สองไร่ครึ่งนะครับ เดี๋ยว จะวางระบบ น้ำพุ่งนะครับ เป็นเทปน้ำพุ่งนะครับ วันนี้ซื้อไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับ หมดไปประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาท สวัสดีครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนพีเคอสัตว์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มา ทำร่องข้าวโพดนะครับ ตอนนี้พ่อกำลัง ไถทำร่องนะครับ นี่ ไถเป็นร่อง เพื่อจะหยอดข้าวโพดนะครับ เมื่อวานปั่นดินไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ ทำร่องแล้วก็เครื่องหยอดหยอดนะครับ ไล่ หยอด บรรยากาศตอนเช้านะฮะ ที่สวน พี เค ออชาร์ดนะครับ นี่ อากาศดีครับช่วงเช้า
เอา ท่านลงมาเราใส่มึงด้วยเรามาลาดมึงด้วย
ครับอันนี้เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ แบบ แมนนวลนะครับ กิ้งนี่แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ กิ้งกิ้งไป นะครับ
ใส่ลุ่มมะโอ้
อันนี้เป็นแบบ สี่ทาง นี่มีแบบสามทาง สามทางอย่างนี้ ถ้าสี่ทางก็ตรงนู้นนะครับตรงนู้นสี่ทาง วางระบบน้ำนะครับ ที่สวนเป็นระบบเทปน้ำพุ่งนะครับตัวนี้ ครับ อยากใครสนใจก็ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดไว้นะครับว่าใช้อะไรงบประมาณอะไรประมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ทำเป็นคลิปให้ดูอีกทีนึงครับ เย็นแล้วนะครับ ในเวลากลับบ้าน นี่ก็วาง ระบบท่อน้ำไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ต่อเนาะ นะครับสองฝั่ง ใช้เทป น้ำพุ่งไป แปดม้วนนะครับ นี่ ยังไม่จบดี นะครับ เดี๋ยวมาเก็บงานตรงมุมโน้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับฝั่งโน้นนะครับตรงหัวโน้นกับมุมนี้นะครับมุมด้านนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บงานเดี๋ยวไปซื้อข้อต่ออีก เพิ่มท่ออีกสี่เส้น ข้องออีก นะครับ ให้เราพรุ่งนี้น่าจะได้ลองน้ำนะ โอเค นี่แหละตรงมุมนี้ ทางมันมันไม่ตัดตรงเนาะมันถึงเฉียงอยู่ เดี๋ยวค่อยมา ใส่ท่อแยกตรงนี้นะครับ
ถึง
แรงกว่าโซล่านิดนึง
หือ บ่เฮ็ดขายบ่ฮึมันว่าซะนะ
ครับเริ่มเทสระบบน้ำนะ อย่างนี้ น้ำพุ่งเปิดสองร่องนะครับ ใช้ ปั๊มอัด ได้ทีละสองร่องก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่นะระดับ ความแรง ถือว่า ดีอยู่นะ ดีกว่าไปจับสายยางเนาะพ่น ใช้ได้อยู่ สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็ทำการต่อน้ำแล้วก็เทสน้ำนะครับเทปเทปน้ำหยดเนาะ นะครับ อันนี้ก็ต่อ ท่อท่อเมนนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นวาล์วนะครับ วาล์วตัวนี้เป็นวาล์วหนึ่งนิ้วนะฮะ ใส่สามทางแยก นะครับเป็นเทปน้ำพุ่งนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ นี่ก็เทสระบบแล้วนะครับโอเคอยู่นะ แต่ว่าตรง <coughs> ตรงใกล้ๆขอบขอบนี่จะไม่ค่อยโดนนะต้องเอาเข็มมาเจาะหน่อย นะครับพอเอาเข็มมาเจาะก็พอช่วยได้นะ อันนี้ก็เทสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณสัก กี่ร่องเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้เก้าร่องนะครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาลดต่อ นะครับ ดี ฝั่งนี้ยังไม่ได้นะครับ เดินสายไว้นะครับ เดี๋ยวรอเอาโซน <coughs> ฝั่งด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ ชุ่มๆอยู่นะเปิดได้ทีละ สามร่องนะครับ ปั๊มโซล่ากับปั๊มไฟฟ้าสองตัว อัดช่วยกันนะครับ ที่เหลือก็แบ่งลงสระไว้นะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้ นะครับต่อแยก ตรงนี้นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะเผื่อใครสนใจ นะครับอยากจะลองทำดู นะครับมันก็สะดวกสบายดีนะตอนเหนื่อยตอน เดินระบบนิดนึงนะครับแต่ว่าพอเดินระบบเสร็จแล้วเราก็ สบายนะครับแค่ เปิดวาล์วนะครับแล้วก็ สลับนะครับจับเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็มาย้ายทีหนึ่ง อันนี้ก็จะห่างหน่อยนะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหา ในช่วงระยะมันห่างเนาะนะครับ ก็ใส่ <coughs> ท่อมาแล้วก็มาลดตรงนี้ นะครับ เป็นท่อลดนิ้วหนึ่งนะครับ แยกออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะ ครอบคลุมหรือเปล่านะฮะตรงนี้ เหมือนจะฝั่ง ฝั่งทางริมคะนานี่อาจจะไม่ได้น้ำนะเนี่ย อาจจะไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอดูพ่นดูก่อนนะ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อย มาปรับแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะได้วางคู่ คู่มาตรงนี้เส้นหนึ่ง นะ โอเคตรงนี้ก็หมดไปประมาณ ครั้งแรกนะครับซื้อของมาก็ เจ็ดพันหกร้อย บาท มารอบหลังนี่ก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ ตัวนี้นะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ นะครับ ก็หมดไปอีก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นะครับก็รวมกันก็ประมาณ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน นะครับประมาณนี้ นะครับวางระบบน้ำไป ประมาณ เก้าพัน บาท พื้นที่ก็ประมาณ สองจุดห้า ไร่นะฮะ ก็ ใครสนใจก็ลองไป เป็นไกด์ไลน์นะครับเผื่อจะไปปรับใช้ในแปลงของตัวเองดูนะครับ อันนี้ก็ เป็น ลองทำดูเป็นตัวอย่างครับแต่ว่าอุปกรณ์เราก็ ใช้ได้ น่าจะหลายปีอยู่นะสัก สองสามปีน่าจะได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นท่อแบบหนานะ นะครับท่อ พี วี ซี แบบหนา นะครับ อันนี้ก็มาแบบเป็นมาตรฐานอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เป็นเทปน้ำพุ่ง เอ่อห้ารู นะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ เทปน้ำพุ่งห้ารูขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ นี่ครับ เดี๋ยวไม่ดูผลผลิตจะเป็นยังไงเนาะ ครับเดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามครับผม ครับสวัสดีครับ